ไม่เอา ปิงปิง
ไม่จะ
ไม่สระ
ไม่จะ
ปิงปิงหัวเราะสนุก แสนมีความสุขเล่นน้ำใสๆ ใส่น้ำเต็มกะละมัง สนุกดีจังเล่นแล้วชื่นใจ เหมือนใครเลยเนี่ย
ไหนดิ
วันหนึ่งเล่นน้ำกับแม่ ปิงปิงยิ้มแต้แม่สระผมให้ ชมพูไหลย้อยเข้าตา แม่จ๋าแม่จ๋าช่วยหนูไวๆ แสบตาเลิกสระทันที ปิงปิงเดินหนีบอกไม่บอกไม่
บอกไม่ทำไม
อ้าว เขาจะไม่สระผมไง ปิงปิงไม่สระหลายวัน ผมเหนียวพันกันหวีก็ไม่ได้ ไม่เอาปิงปิงไม่สระ ปล่อยแบบนี้ล่ะ ปิงปิงทนไหว
พี่ปีตัวไหวบอกว่าอะไร
เพราะว่าอะไรอ่ะ เขาทนหัวเหนียวเหนียวไหวอ่ะ ปิงปิงเกาเกาทั้งคัน เอ้ย ปิงปิงเกาเกาคันคัน เกาหัวทั้งวัน เกาไปเกาไป จะนอนจะเดินจะนั่ง เกาหัวทุกครั้ง จนแม่เอะใจ แม่บอกถ้าไม่ยอมสระ ระวังเถอะนะ แม่จะเตือนไว้ สัตว์เล็กสัตว์น้อยหลายตัว มาอยู่บนหัววิ่งเล่นกันใหญ่
ตัวผีเที่ยง
ปิงปิงยิ้มหวานนึกภาพ
เอ๊ะเอ๊ะเจ๊เจ๊
เอ
เจ๊เจ๊
เธอร์เหรอ
ใจ
นกแก้วกระจาบทำทำรังเร็วไว ผีเสื้อแสนสวยก็มา ชอบนักชอบหนาบนหัวใกล้ๆ เปิดแล้วสวนสัตว์ปิงปิง
ตัวตัวถ้าหนูยังไม่เปิดจะดูไหมนะติก็ได้
อ๋อโอเค สัตว์ตัวจริงๆดูดูได้จับได้ นั้นแม่เอาสัตว์บนเนี้ยหมดเนี่ยมาเลี้ยงบนหัวเธอได้ไหม
ไม่ได้
เอาไหมอ่ะ
หนูตัว
อืม คืนนั้นปิงปิงนอนฝัน เอ๊ะ ทำไมคัน หัวมีอะไร นกกาทำรังกลางหัว โอ๊ย กลัวกลัวกลัว ออกไป ออกไป
นี่เหรอนี่เหรอ
ฮะ
นี่เหรอ
ใช่สิ
ตัวตัวไปไป
ออกไป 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 ไป มดแดงไต่เต็มเส้นผม โอ๊ย จะเป็นลม แมงมุมชักใย หึ่งหึ่งฝูงผึ้งบินมา พ่อจ๋าแม่จ๋าต้องทำยังไง
โอ้ยอะไร
ปิงปิงตกใจจึงตื่น
ไม่ได้
นึกถึงเมื่อคืนแล้วอยากร้องไห้ สวนสัตว์ปิงปิงไม่เอา บอกแม่เบาๆ สระผมได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ แม่ยิ้มหอมแก้มหนึ่งที อืม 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 แม่มีหมวก แม่มีหมวกนี้จะช่วยหนูได้ ชวนกันอาบน้ำสระผม ผมหายเป็นปมมือสางออกไหว
ถ้าไม่จ่า
ถ้าไม่สระเป็นยังไง ไม่สระเป็นยังไง
ก็ที่มีน้ำมัน
ไม่สระผมจะเป็นยังไงเธอ
ผมก็จะเหนียว
เหนียว เหนียว ผมสางออกได้ไหมที่เวลาเธอหวีผมแล้วมันติดอ่ะ
แม่หน้า หน้ามิ
อย่างนั้นเขาเรียกว่าไม่สระใช่ป่ะ
แม่หน้ามิกกี้เมาส์เอง
ปิงปิงยิ้มมองกระจก ผมหายสกปรกหวีได้ลื่นได้ โล่งหัวเบาตัวดีดี สระผมแบบนี้จะทำตลอดไป
แม่ถ้ามีเกี้ยมาต่อให้
เอ้ยเสร็จแล้วค่ะ